ชายผู้มีแผลเป็นที่แก้มข้างซ้าย บัตโตไซอยู่ที่นี่เองสินะ
นี่มันไม่ต่างอะไรจากการท้าทายตำรวจอย่างเราเลยสักนิด
ใครกันที่ทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้
หรือว่าจะเป็น
แล้วแกจะทำไงต่อ
ยังไงข้าน้อยก็ต้องเล่าสินะขอรับ ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือยูกิชิโร่ เอนิชิ ที่สำคัญเขายังเป็นน้องชายของฮิมุระโทโมเอะภรรยาที่ข้าน้อยสังหารกับมือขอรับ
เอ๊ะ เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเคนชินเป็นทุกข์ขนาดนั้น
เอาละได้เวลาล้างแค้นสักที
อย่าได้ลากคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
เจ็บใจสินะทรมานละสิ ข้าน่ะเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวทั้งหมดของเจ้า รวมไปถึงเมืองโสโครกนี่ที่เจ้าสร้าง
ถึงจะฆ่าฉันหรือเคนชินไป คุณโทโมเอะก็ไม่ฟื้นหรอก
อย่าเอาแต่แบกโลกไว้แล้วไปสู้คนเดียวสิ
นี่มันก็เป็นงานของฉันนะเว้ย
พี่ครับ เวลาชำระแค้นมาถึงแล้วนะ ลุกสิบัตโตไซ
ข้าจะต้องหยุดเจ้าไว้ให้ได้
ซามูไรพเนจรเคนชิน ปัจฉิมบท The Final